มอเตอร์เดินเบา มอเตอร์ชดเชยเดินเบาเสีย ตอนนี้ใช้การ ปรับ ตำแหน่งเปิดปิดแบบ fix แบบคงที่ เพราะว่ามันไม่ทำงาน อันนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์ยังไม่ได้เข้าเกียร์ รอบอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยรอบ แปดร้อยห้าสิบรอบ เปิดแอร์ มีโหลด เริ่มลง อันนี้ สอง เจ วี วี นะ ฉุกเฉินใช้วิธีนี้ ใส่เกียร์ เกียร์ D เกียร์ V เกียร์ D ลงปุ๊บอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยรอบ ก็ถือว่ารอบสูงไปนิดนึง แต่เป็นรอบ fix รอบคงที่ไม่มีการชดเชยเดินเบา ปิดแอร์ ดับเครื่อง เดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับตัวนี้เสีย ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ได้เสียง่ายๆหรอก มันมาจากการ ควบคุมจากกล่องมากกว่า เพราะเมื่อกี้ผมเปลี่ยนอีก อีกเครื่องหนึ่งมา ใส่ก็ยังเหมือนเดิม ผมจะมาวัดว่า เวลาถ้าไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเสียแล้วเนี่ย มันไม่ทำงานแล้วเนี่ย เราจะ หมุนไปเท่าไหร่ เพื่อผมจะ record ไว้ ผมจะได้ใช้เอง นี่ถ่ายไปไป เมื่อกี้ผมมีการปรับและ adjust ละ adjust แบบ fix นะ เปิดลิ้นเปิดคงที่ ไอตัวชดเชยรอบเดินเบาเนี่ย รูเนี่ย เนี่ย เปิดคงที่ ซึ่งมีผลกับไอตัวตัวนี้ จะได้ชัวร์ๆว่า เวลาเรา adjust ตอนที่มันเสียแล้วเนี่ย เราอยู่ ฉุกเฉิน เราจะ adjust เท่าไหร่ ขอ ได้ก่อนนะ โอเค ประมาณนี้ adjust จาก สองจุดหนึ่ง สอง สองเซนหนึ่งมิล ยี่สิบเอ็ดมิล ก็จะได้รอบอยู่ที่ประมาณสัก แปดร้อยรอบ ประมาณนี้นะ ก็ขับได้เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ทำงานโดยที่ ถือว่าไม่มีมอเตอร์เดินเบาเพราะทำการ fix รอบไปแล้วมันไม่ทำงานก็เลยเปิดให้อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อยรอบ ลองคลิกดาว นี่เกียร์ อ่า เกียร์สาม เกียร์สองเราดูรถเหมือนเดิมเลย นี่เกียร์สองอยู่นะครับ เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สามอยู่ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับเดินเบาก็ ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ ตอนยกคันเร่งก็ไม่ได้วูบ ก็ได้อยู่ อัตราเร่งได้อยู่ แต่ว่าเนี่ยสังเกตว่าการยกคันเร่งเนี่ยรอบมันจะลงไว เพราะว่ามอเตอร์เดินเบามันไม่ทำงานมันไม่ได้ชดเชยรอบในตอนยก ก็ได้อยู่ ก็ไม่ง้อมันละ มันอยากจะดีก็ดี ดีเดี๋ยวมัน adjust มามา แต่ถ้า